นี่เราก็เตรียมเครื่องมือมารอเลยนะ กันแบบมีปัญหามาจะได้แก้ได้ เราก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าแบบมันจะมีอะไรหรือเปล่าแต่แต่เช็คแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะก็เลยเออเอาเตรียมไว้เฉยเพราะเดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนหัวฉีด ก็จะมาเปลี่ยนที่นี่เพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแต่บ้านอ่ะ มันจะ มันจะอะไรอ่ะมันจะสะดุดมันจะขับยากหน่อยเลยเปลี่ยนที่นี่ดีกว่า นี่เราเปลี่ยนหัวฉีดที่นี่เลยเปลี่ยนหน้างานเลย ตอนนี้เราอยู่ Mac อี ซี ยู สปอนเซอร์หลัก Mac อี ซี ยู อยู่ตรง test dyno เอ้ย station test เออ dyno ประจำเรา นะเตรียมขึ้นเขียงแล้วเรามาลุ้นกันนะว่าจะระเบิดหรือเปล่าโบจะขาด ก้านจะแหกไหม <laughs> ลุ้นกัน ฉีดกล้วย นี่ครับมีข่าวร้ายครับหัวฉีดที่เราซื้อมาใช้ไม่ได้นะครับ เซ็งเลย เซ็งเลยซื้อมามันใช้ไม่ได้นะครับหัวฉีดสามร้อยเราก็เลยแบบ เราก็เลยต้องใช้หัวฉีดแดงจูนก่อนเราไม่รู้มันจะจบหรือเปล่า เพราะมันหัวฉีดแดงมันแค่สองร้อยหกสิบซีซีครับแต่หัวฉีด ไอ้สอง เอ แซด ป่ะมันสามร้อยหกสิบ ต่างกันร้อยซีซี เดี๋ยวรอพี่ต้องเขามาดูให้นะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่มันไม่จบแน่นอนอ่ะมันมันไม่ได้ตรงตามสเปคที่เราจะ จูนไว้อ่ะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ตอนนี้มันประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบม้านะ
หึ
เบต้าเกี่ยวไหน เอ
อะไรวะ
หาที่เกี่ยว
ปกติเพชรจะเกี่ยวให้อ่ะ
มีหมูปะ
ลากเหรอ
ตาน้ำตาน้ำ
ฮะ
ตาน้ำ
อันไหน
มีตาน้ำมีตาน้ำอยู่สองรู
อ่ะ
นี่อันนี้ก็ เอารถขึ้นไดอยู่นะครับ หายึดยึดอะไรกัน เดี๋ยวเรารอดูตอนจูนกันแล้วกัน แต่ว่า มันไม่ไม่ไม่ปลื้มครับ ไม่โอเคครับ เราเจออุปสรรคหัวฉีดไม่พอ แต่ก็ต้องจูนไปก่อนนะ เพราะเพื่อให้มันขับได้ เพราะถ้าไม่ได้จูนแล้วเราไปขับเนี่ย มันมีโอกาสทำให้ พังได้ครับ เพราะเป็นเทอร์โบ ต้องจูนไปก่อนแล้วต้องค่อยมาใหม่อีกรอบ ไม่จบครับวันนี้ยังไงก็ไม่จบ แต่มาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่
ซื้อ ล้อหน้าครับห้าร้อยห้าสิบมาเลย
อะไรนะห้าร้อยอ่ะ เออเดี๋ยวพี่ไป
ทีเดียว
turn ไปเปลี่ยนแม่งเลยก็ได้
ห้าร้อยห้าสิบ เผื่ออนาคต
ไม่ทำแล้วอนาคตอ่ะ
ไม่อันนี้คือแบบ
<laughs> หรือเอาแบบว่าเผื่อไว้ดีกว่าใช่ไหม
อืม
ใส่ใหญ่ไว้ใช้ให้กล่องคุมเอา
ใช่ก็กล่องไงกล่องใช้เอาใช้
อ๋อ อันนี้หนึ่ง Z Gen หนึ่งเป็นเป็นเป็นเครื่องยุ่นพี่ เครื่องยุ่นล็อกร้อยแปดสิบ
ถ้าเป็น เอ็น แซด ส่วนมากมันก็จะเป็นรถรถแข่งไปแล้วอ่ะ
อ๋อ พี่จะทำแต่รถคาร์ทแบบรถแข่งแล้วอะไรอย่างงี้ circuit อย่างเงี้ยพี่
บ้านก็มี
ใช่ครับ
เซ็ตโบ
น้อยรถ รถบ้านน้อยเออแต่รถบ้านถ้ามันมาถ้าอ่ะถ้ามีคันนึงเอาติส
ครับพี่
อันนั้นก็เซ็ตโบไอ้ที่นั่นก็ สองร้อยกว่าสองร้อยหกสิบ
ออติสก็โทมัสนะคันม่วงใช่ไหม
อ๋อ
อืม
มันคันนั้นมันคันนั้นมีไส้ด้วยนี่ใช่ไหมพี่เห็นพี่ต้องทำอยู่
ตอนไส้เดิมก็ เท่าไหร่วะ
ส่วนใหญ่ก็ยืนยืนอยู่ประมาณสองร้อย
อืม อย่างนี้พี่ดูดูแล้วพี่คำนวณได้ไหมพี่ <laughs> จะได้เท่าไหร่ ร้อยหกสิบม้า อันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้ผมไอ้นี่ไงพี่ปรึก
บูจะไหลก็พอ
<laughs> ผมปรึกษากับไอ้นี่ไงพี่พี่โอ พี่โอเขาก็สายหนึ่งแซดเขาเขาอยากถ้าเกิดให้ปลอดภัยเขาบอกว่าเอาสักศูนย์จุดสองอะไรเงี้ยพี่
ถ้าพังอะมันจะเกิดจากเนี่ยแหละครับ แค่หัวฉีดไม่พอแค่นั้นแหละอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมพี่
นอกนั้นก็ จริงมันก็มีหลายอย่างนะปัจจัยของมันแต่ว่ากำลังอัดแค่นั้นไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่ผมก็หัวฉีดไม่พอครับ
กำลังอัดมันน้อยนะพี่นะของผมแล้วเกียร์มันยาวด้วย
เกียร์ยาวเหมาะกับเทอร์โบอยู่แล้วออมคีย์บอร์ด
ใช่ไหมพี่ เฮ้ยหัวไอ้ตรงนี้ไอ้ปลั๊กเส้นนี้
คือวันนี้เราจูนครับเราก็ไม่ได้อะไรเลยครับ ก็คือประมาณว่าเสียค่า dyno ฟรีครับ เพราะว่า หัวฉีดมันมีปัญหานะครับ สั่งสั่งมาจากในเว็บเนี่ยแหละครับ ไม่น่าเลย เพราะว่า ผมก็สั่งก็ไม่ได้สั่งร้านร้านถูกนะ อันนี้ก็สั่งร้านแพงกว่าเพื่อนนะ สุดท้ายครับเรียบร้อยเตือนเออนี่ฝากเตือนมาเลยครับก็คือแบบ มันไม่ยอมเคลมให้ด้วยนะครับ มันบล็อกแชทของผมไปเลย ทำใจครับเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราก็ต้องมา ไอ้นี่มาใหม่ แต่คือวันนี้เจ็บมากครับวันนี้คือทั้งเสียทั้งค่าไดโน่ทั้งค่าหัวฉีดนะครับ ก็คือวันนี้เสียไปฟรีๆเลย ก็คือมันจูนอะไรไม่ได้ครับ หัวฉีดแดงมันได้แค่นั้น นี่อันนี้ก็จะเป็น มีปัญหาอีกเรื่องนึงครับ มีควัน มีควันควันออกมาเยอะเกินไป วันนี้คือผมต้องเอารถกลับไปเซตใหม่ครับไปแก้ใหม่ครับ แก้เรื่องควัน แล้วก็ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ให้เป็นหัวฉีดห้าร้อยซีซีบวกอะไรเงี้ย คือสามร้อยหกสิบซีซีที่เราได้มาแล้วพังเนี่ย มันมันไม่เหมาะเอามากับรถเทอร์โบนะ พี่ที่เขาจูนให้ เอ่อเราก็เลยต้องไปหาหัวฉีดห้าร้อยซีซีมา ตอนนี้กุ้มใจแล้วแบบเฮ้ยมันจะได้เพราะว่าสุดท้ายก็ จูนไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะคือ คือไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะว่าหัวฉีดมันหัวฉีดแดงมันเป็นหัวฉีดรถ เอ็น เอ หัวฉีดมันน้อยครับ มันจะมาจูนทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องเอารถกลับบ้านไปแก้ก่อนนะครับ ก็คือ ต้องเสียเวลา เสียเวลาทั้งเสียตังค์ด้วยนะครับ ต้องเอากลับมาแก้ก่อน วันนี้ ไอ้พี่ต้องเราเขาก็จูนแบบว่าให้ขับกลับบ้านได้ไป จูน เอ่อรอบไม่เกิน ห้าพัน อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือบูทผมก็ อ่าลืมปรับบูทด้วย แล้วก็ต้องเอากลับมาปรับบูทใหม่ เพราะตอนนี้ไม่รู้บูทมันเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงจูนไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าบูทเท่าไหร่ บูทฟาดไปบูทไหลไป ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เงี้ย แล้วเครื่องเรามันเครื่องเดิมครับ แล้วมันรับไม่ไหวอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลย ยาวเลย ทีนี้ก็เลยต้องยอมกลับมามาเก็บกลับมาแก้ใหม่ แก้เรื่องควันเรื่องอะไรนะครับ ด้วยความที่แบบว่ามันเป็นครั้งแรกครับที่แบบผมมาเซตเทอร์โบเองนะ คือเราก็ศึกศึกษามาเนี่ยแหละ แบบดูดูตาม YouTube ดูตามอะไรมา แล้วก็ถามกับพวกเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย ก็คือมันก็เลยแบบนะครั้งแรกนะ มันก็จะมีแบบไม่ได้เตรียมตัวมาหน่อย นี่ตอนนี้เราก็มาลองรถดูนะครับ ลองดู boost กัน จะได้ไปปรับ boost เนี่ยเราไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองกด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 ดู เลยปรับมาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามห้า ประมาณนี้ เราไม่อยากใช้ boost เยอะไง ผมก็เลยปรับต่ำสุดไว้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า นี่ก็ดู มากลับมาไล่ดูพวกท่อพวกอะไรเช็คนงเช็คน็อตน็อตมันหลวมไหมอะไรอย่างนี้ ไล่เช็คหมดครับ เพราะเดี๋ยวไปจูนมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยทีนี้ มีปัญหาอีกเสียค่า dyno ฟรีอีก แล้วก็ดูน็อตดูอะไรนะครับ ท่อระบบท่อน้ำมันไหลกลับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องน้ำมันไหลกลับนะครับ ที่มันเป็นควัน นี้เราก็ได้อาจารย์โยมานะโอ้โหถ้าไม่ได้อาจารย์โยนี่เราแย่เลยนะครับ ที่กว่าจะต้องมาไล่อะไรเองเนี่ยคืออาจารย์โยเขาเป็นสาย หนึ่ง เอ็น แซด เขาเลยค่อนข้างที่จะรู้รู้ลึกกับรถรุ่นนี้มีเทคนิคมีสูตรอะไรของเขานะครับ ก็คือพี่โยนี่ใจดีมากๆเลย ก็ถ้าใครอยากไปทำรถกับพี่โยก็ไปได้นะครับ พี่โยครับทำสาย Vios หนึ่ง เอ็น แซด หนึ่ง เอ็น แซด Turbo เอ็น เอ แกรับหมดเลยนะครับ ถ้าใครอยากลองอ่าอยากอยากทำรถทำอะไรเงี้ยลองหาไปหาพี่โยได้อยู่แถวคลองแปดนะครับ ถ้าไม่ได้แกแย่จริงๆครับ คือก็คือเรื่องระบบน้ำมันไหลกลับ เรื่องการแนะนำพวก ระบบเทอร์โบต่างๆเงี้ยพี่โยเขาก็บอกหมดเลยนะครับโอ้พี่โยใจดีมากๆเลยต้องขอบคุณพี่โยมากเลยนะครับ อ่าวันนี้เราก็มามาอีกรอบหนึ่ง มารอบนี้เราว่าเราก็เตรียมเช็คเตรียมรถมาดีแล้วนะเตรียมพร้อมเตรียมอะไรมาเช็คหมดแล้ว แต่ก็ยังแบบเสียวๆอยู่เหมือนกัน ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ดูไปครับเด็ก
วันนี้รอบสองนะครับ จะเซตหย่ออีกหรือเปล่า นั้นมาเราเซตหย่อไปแล้วนะ หัวฉีด มันไม่ดีอะวันนั้นสั่งหัวฉีดมาแม่งหัวฉีดไม่ดีวันนี้ได้หัวฉีด ห้าร้อยสี่สิบซีซี ตามที่ จูนคนจูนเขาต้องการนะ ตอนแรกเราเป็นสามร้อยหกสิบ นี่เราก็เลยเอาแบบตามตามที่พี่ต๊อกพี่พี่เราบอกเลย เอาหัวฉีดซีซีเยอะขึ้น เพราะหัวฉีดสามร้อยซีซีมันแกบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถ เอ็น เอ ใส่ เราถ้าเป็นเทอร์โบใช้หัวฉีดห้าร้อยซีซีให้มันเยอะๆหน่อย แกว่าอย่างนี้นะ ดูว่าวันนี้จะรอดไหม เสียวเหมือนกันนะเสียวกลัวไม่รอดเหมือนกันนะ เผื่อแบบรู้สึกว่ามันมันจะไม่จบอะอยากให้มันจบเหมือนกันนะ รอบที่แล้วมามันไม่จบรอบนี้มาดูมันจะจบไหมแต่ก็รู้สึกเสียวๆว่ามันจะไม่จบกลัวมันจะมีปัญหาอย่างอื่นอะไรเงี้ย เพราะรถเทอร์โบอ่ะมันองค์ประกอบมันเยอะครับ มันต่างกับ เอ็น เอ เอ็น เอ มันมีอะไรผิดเพี้ยนนิดหน่อยเราก็ดูออกแล้วแต่เนี้ยมันเราไม่รู้จะดูไงเลยมันมีตำแหน่งที่แบบทำให้เทอร์โบมันทำงานผิดปกติได้หลายหลายหลายอย่างเลย มาดูกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังม้าเยอะนะเราหวังไว้อย่างที่บอกไว้ตลอดเลยเราหวังไว้แค่ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบม้าขึ้นจากเดิมยี่สิบกว่าตัวอะไรเงี้ย เอาแบบ boost ศูนย์จุดสามเราเน้นเราเน้นแบบใช้งานไม่ไม่ไม่พังอะไรเงี้ยไม่แบบแช่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้า boost เยอะขึ้นมันจะแช่ไม่ค่อยได้แล้วแล้วมันก็ทำให้เครื่องเรา อาจจะหลับไว เรา boost น้อยๆเผื่อเราแช่เราอะไรเงี้ยได้ไม่ต้องมาระแวงอะไรเงี้ย นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเซ็ตหย่อไหม ว่าเสียค่า dyno ไปสองรอบอันนี้รอบที่สองครับรอบรอบที่แล้ว จูนไปไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงยังไม่ทันได้จูนเลยครับ รอบที่แล้วเสียค่า dyno ไปรอบนี้ ดูว่าจะจะจะอีหลอบเดิมไหม จะรอดไหมเนาะ เฮ้ยเสียวเสียว รอบไปแล้วมีควันนะตอนนี้รู้สึกว่าควันน่าจะน้อยลงแล้วแต่ว่าถึงมันมีก็เอาให้มัน พอ เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังก็ได้ถ้ามีควัน เนี่ยสายเส้นนี้แหละที่ว่ามันจะมีแก๊ส ต้องเอาแค่ร้อยแปดสิบก็พอแล้วก็ได้พี่ แบบว่าปลอดภัยปลอดภัย นี่นะห้องเชือด ดูดิว่าจะจะจะรอดไหม
เครื่องแตกแจก
ฮะ
เครื่องแตกแจก
ตอนนี้ก็แบบว่าระแวงไปหมดเลยครับพวกนงพวกน็อตอะไรแบบดูดูทุกทุกรันนะครับเพราะกลัว มันมีน็อตมันคลายหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กำกับกับลูกพี่เราไปนะว่าขอสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบม้าพอแล้วอะไรเงี้ยบูทน้อยๆเราอยากขับแบบเออแบบสบายสบายใจแบบว่า กดได้แช่ได้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่ตามหลักเทอร์โบก็ไม่ให้ไม่ให้แช่กันนะครับแต่คือเราเอาม้าน้อย boost น้อยมันก็ยิ่งทำให้เรา save save รถเราขึ้น นี่ครับลองดูไประแวงอะครับตอนนี้ เหมือนแบบ ไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือครั้งแรกครับคือผมไม่รู้นะของคนอื่นเป็นไงแต่ครั้งแรกของคนเราทุกคนมันไม่มีอะไรเป๊ะหรอกเนาะ
แต่ว่ามันมีหยดออกมานิดนึงอ่ะ หยดมานิดนึง ไม่รู้ว่าออกตรง กองน้ำมันเครื่องหรือออกตรงไอ้นี่ แต่หยดมา
ลองนี้กันนะ
โอ้ยเสียว โคตรเสียว โคตรเสียวเลยตอนนี้ เซ็ตเทอร์โบครั้งแรกในชีวิต ลองทำเองดู ถ้าทำทำอู่ก็ก็ก็นั่นแหละครับมันก็ตามตามตามงบทำอู่มันก็หกหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น ก็ถ้าทำอู่ก็ทำเราก็สบายใจได้เลยว่าเขาเขาทำมาดีเพราะเขาเป็นอู่เขามีประสบการณ์แต่อย่างเราเงี้ยเราไม่มีประสบการณ์เราอยากลองเฉยๆ ต้องรับให้ได้นะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา แต่มันมันได้หลายรอบแล้วเหมือนกันนะตัว มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะ มันหลายรอบแล้วอะมันซัดหลายรอบแล้ว เอออย่าพูดดิเสียวเนี่ย นี่เราบอกลูกพี่เรานะว่าเราเอาไม่เกินร้อยแปดสิบม้านะ แต่ตอนนี้มันไปร้อยเจ็ดสิบสองแล้ว คือหนึ่ง เอ แซด เซตเทอร์โบอะยังไงมันก็ต้องสองร้อยม้าครับแต่ว่าเราอยากเน้นสบายใจแล้วไม่ระแวงว่าบูทจะไหลจะอะไรอย่างเงี้ยเราแค่นี้ก็พอแล้วเพราะเราเครื่องเราเราก็ไม่มั่นใจด้วยว่าที่เราประกอบมามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เราก็เสียวๆอยู่
นี่ครับส่วนกราฟ dyno ก็มันจะเป็นภูเขาครับไอ้ตรงส่วนที่ว่ามันตกลงครับคือ มันเป็นคิดที่ผมคิดตอนนี้ผมคิดว่าเป็นอยู่สองอย่างคลัตช์ คลัตช์เรามันเริ่มมันก็เก่าแล้วครับคลัตช์มันน่าจะลื่นมันก็เลยทำให้แบบจังหวะ boost ติดขึ้นมาสูงๆเนี่ยมันเลยแบบไม่ค่อยจับหรือเปล่านี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เรื่องเทอร์โบ เทอร์โบเราใช้ boost น้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าจังหวะนั้น boost มันมันติดแล้วแต่ทีเนี้ย มันมันตัดไง boost มันตัด ศูนย์จุดสาม กราฟมันก็เลย เป็นภูเขาลงมาแต่ถ้าเกิดว่าปรับขึ้นอีก boost เพิ่ม boost ขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อ่ะสมมุตินะผมว่ากราฟมันก็น่าจะขึ้นอีก แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอเพราะว่าเราเราอยากขับแบบ safe safe เราอยาก play safe อะไรเงี้ยเราก็เลยยอมแค่นั้นเองเพราะว่าเทอร์โบมันไม่ได้ใช้รอบสูงอยู่แล้วเราก็เลยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่ว่าม้ามันก็ถือว่าพอใจครับอยู่ประมาณร้อย เกือบเกือบร้อยแปดสิบม้าอ่า ม้าเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสามสิบ สามสิบตัว จากเดิมไม่ประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบม้านะจาก เอ็น เอ ขึ้นมาแค่นี้ผมก็ขับสนุกแล้วเราเน้นขับสนุก เราเน้นขับแรงไม่ได้เน้นขับเร็ว แค่นี้เราก็พอใจละ นี่ครับควันที่ว่าเราแก้มาตอนแรกเยอะกว่านี้นะครับควันอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปแก้ ไปแก้ที่หลังได้ก็คือมันจูนได้เพราะตามหลักแล้วรถเทอร์โบมันก็มีควันครับเวลาแบบใช้รอบสูงๆเงี้ย
ท้ายท้ายมันถอยแล้วท้ายไม่ถอยมันไม่ตก
อ๋อ
ที่มันตกเพราะว่าบูทมันถอย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่แค่มันรอดผมก็สบายใจแล้ว
ไม่รอดเหรอ
<laughs> โอ้โหกลัวเดี๋ยวพี่โอ้โหเสียวอะ แต่บูตรงอยู่ใช่ไหมพี่ต้องศูนย์จุดสามตรงอยู่ใช่ปะ
ตรงตรง
ตรงใช่ปะ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยพอแล้วพี่พอใจแค่นี้พอแล้ว
มา เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าวัดแบบว่า
เดี๋ยว
วัดแบบไอ้ม้า ม้าที่เขาแบบว่าวัดวัดโชว์โชว์กันอะ
เออ
สองร้อยนะพี่ว่าถึง
เออ
สองร้อยถึงแน่นอน
เอาพี่
ที่ม้าแต่ว่ามันไม่ตรงอ่ะมันโค้งไปไม่ชอบ
อืม แค่นี้พอแล้วพี่เฟี้ยวแล้ว เดี๋ยวแมตช์หน้ามาก็คือมีก้านพี่เดี๋ยวไปหาก้านใส่ใส่ก้านก่อน มีก้านมาเดี๋ยวมาให้พี่จูนต่อ
ไม่ใส่กล่องคุมวีวี
อะไรนะพี่
กล่องคุมวีวี
มันมันมีเหรอพี่ มันมันมีมันมีเหรอมันเป็นยังไงพี่
อะไรนะ กล่องคุม วี วี ที ไอ ไงของ มันอะโดยตรงอะที่อู่ก็มีอยู่นะ
หรอมันมันมันคล้ายๆคุมเหมือนเทคอะไรเงี้ยเหรอพี่
เออ ใช่ใช่
เหมือนกล่อง ไอ วี Tech อะนะ
ใช่ครับ
ของแบรนด์อะไรอะพี่
เจอกันเทคเลยโดยตรงเลยตัวเดียว
เราผมเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งเพิ่งมีเหรอพี่
มีของที่ร้านเราเราก็เห็นก็
เท่าไหร่อะพี่เท่าไหร่อะ
ราคาเองเองเอาเดี๋ยวเองค่อยมาบอกพี่เพราะว่าจริงๆอะมันเป็นกล่องมือหนึ่งเว้ยแต่ว่าตอนนั้นอะเหมือนเบิกมาให้ลูกค้าแล้ว
เออ
แล้วลูกเอ๊ะอะไรอะแกะให้แกะ test ใช่ไหม
เอสเฉยๆแกะใส่แล้ว
แกะ test ให้ลูกค้าเพราะมือหนึ่งมันขายอยู่เจ็ดพันห้าให้เองเอาครับมี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแมตช์หน้านี่แมตช์หน้าเดี๋ยวมาจัดเลยเดี๋ยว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 ตอนนี้พักก่อน
อ่าได้
<laughs> บานบานปลาย ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วพี่ต้องโอ้โห
ไว้
อืม
อันนี้มามันแข็งนะถ้าเทียบแบบว่ามันเป็นโหลดมาตรฐาน
อ่ะพี่แล้วอย่างเงี้ยมันมันแช่ได้ไหมพี่
โอ้เทอร์โบใครเขาแช่กัน
ไม่ไม่ไม่อย่าไปแช่เลย
เทอร์โบมันไม่แช่กันอยู่แล้ว
อ่าแต่รอบก็สักหกพันห้าก็พอแล้วผมว่าเพราะว่ามันก็เริ่มตกไปไงพี่
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณหกพันห้าโอเคแล้ว
นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาระแวงด้วย
อืม คัดครับ โอกาสต่อไปที่จะพังก็คือคัด
คลัตช์ถ้าเราออกตัวกระชากไปบ่อยเหรอพี่
ไม่ครับเนี่ยขับอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ขับเดี๋ยวก็อ๋อเดี๋ยวมันก็ลื่น
ท้องมันเยอะไง
มันก็ใกล้แล้วเหรอพี่นานแล้ว
เออ
มันกี่ปีแล้วอ่ะ
ท้องท้องมันยี่สิบเอ็ดอ่ะตอนนั้นตอนนั้นเป็น เอ็น เอ ท้องเองมันเท่าไหร่สิบกว่า สิบเท่าไหร่สิบสามสิบสี่ถึงวะ
ไม่แน่ใจอ่ะพี่จำไม่ค่อยได้พี่ เอ๊ะเรียบร้อยแล้วพี่ต้องจัดให้ร้อยเจ็ดสิบหกม้าตีร้อยเจ็ดสิบ สรุปแล้วก็ รอดนะครับเซ็ตไม่ได้เซ็ตหย่อแต่วันก่อนที่เรามาวันนั้นเซ็ตหย่อเลย ลูกพี่เราก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนหัวฉีดเป็นหัวฉีดห้าร้อยซีซีดีกว่า เขาจะได้จูนให้แบบแบบโอเคโอเคเลยอันนี้ตอนนี้ก็เราก็ไปจัดหัวฉีดห้าร้อยซีซีมาให้ตามที่ลูกพี่เขาสั่งเลย ก็เนี่ยครับ ตามใจ tuner เลย tuner เขาว่าไงเราต้องตามไป
เช็ด
สวยนะครับ
ใช่เหรอ พี่เคยดู
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนขับกันเล่นกัน มากเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันเป็นรถคันแรกที่เรา เซ็ตเทอร์โบเองนะครับผมคือเสียวมากเลยกลัวแบบได้เสียค่า dyno ฟรีอีกแล้วนะแต่สุดท้ายก็รอดนะโอ้โห รอดมาได้ร้อยเจ็ดสิบหกม้าร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่าเราก็กำกับไปกับลูกพี่แล้วละแล้วว่าลูกพี่ก็แทมเราว่าเราเอาไม่เกินร้อยแปดสิบม้าว่าเราอยากขับแบบสบายสบายใจ แค่นี้มันก็พอแล้วครับเพราะว่าเนี่ยมันจากเดิมมันร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดม้าตอนนี้มาเป็นร้อยเจ็ดสิบหกม้า มันก็ขึ้นมาเยอะครับสามสิบตัวเทอร์โบ แต่จริงๆอะยืนพื้นอะส่วนใหญ่หนึ่งแซแต่เขาก็จูนสองร้อยม้ากันได้ครับรถเทอร์โบแบบไส้เดิมอะไรเงี้ยแต่เราไม่เอาเราเอาแค่แค่นี้พอว่าเราเราเป็นห่วงเรื่องเวลาเราขับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกล้าโอ้โหเดี๋ยวบันไลมาแล้วก็คือจบเลยนะครับศูนย์สิ้นเลยที่ทำมา ก็ เดี๋ยวเรื่องงบเรื่องอะไรเดี๋ยวบอกเป็นอีกอีกทีแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวขอไปคำนวณก่อนว่าโดนเท่าไหร่แต่ว่ามันบานปลายเกินเกินเกินงบงบของผมมาอยู่ประมาณหลายหลายพันอยู่ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปคิดก่อนว่า มันมีอะไรที่เราแบบ เกินไปบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าพอใจเลย เราได้มาร้อยเกือบร้อยแปดสิบม้า กับรถเทอร์โบ หนึ่ง เอ็น แซด นี่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันครับนี่ มันดึกแล้วตีสามแล้วกว่าจะจูนเสร็จ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกที ตัดเลย อากาศเข้าลิ้น Air Intake อยู่ประมาณ สามสิบ องศานะครับเนี่ย จากปกติอ่ะขับอยู่ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยอย่างเงี้ย มันมัน เอ็น เอ อ่ะมันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ถ้ากลางวันก็ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่เนี้ยมันมีเทอร์โบมาปั่น ปั่นเอาอากาศเอา ไอ ดี เข้ามา อากาศตรงนี้ก็จะผ่านอินเตอร์นะครับ ก็ประมวลผลแล้วก็มาเป็น สามสิบหก องศาเข้าไปในเครื่องนะครับ เข้าไปจุดระเบิดกับน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณ แปดสิบหก นี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องพวกนี้อ่ะดูความดัน แรงดันน้ำมันเครื่องนี่ oil pressure เจ็ดสิบสาม องศา เอ้ย เจ็ดสิบสาม อ่า บาร์ อ่าอันนี้ อันนี้กดคันเร่งอยู่ ยกมาก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ อันนี้คือมาจากปั๊มติ๊กนะครับ พวกนี้ เนี่ยอันนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับ พวกอ่าแรงดันอะไร แล้วอันนี้รถเราไอเหลืองเรามันไม่ได้ใช้ wastegate เอ้ยไม่ได้ใช้ regulate เพราะว่าเราเอามาแค่เนี้ย แค่นี้มันก็ไม่ต้องใช้ มันก็แค่นี้มันก็พอแล้วครับ มันก็เหลือแล้ว ถ้าเกิดจะใช้ regulate แต่มันต้องปรับกับรถที่แบบ สองร้อยม้าบวกขึ้นมาแล้ว สองร้อยห้าสิบ สามร้อย อย่างเงี้ย เออแบบมันควรจะมี regulate ไว้ปรับแรงดัน แต่นี้เราเอาแค่นี้เราพอเลย แค่ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ม้า แค่นี้เราก็หวานละ แค่นี้เราก็ฟินละตอนนี้ นี่เดี๋ยวรอดูระยะยาวว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับพวกเรื่องค่าต่างๆ เนี่ย แรงดงแรงดัน engine load อ่า engine load ก็ลดลงด้วยนะครับ engine load เนี่ย มันจะตอนนี้ทำงานอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีเทอร์โบอ่ะ มันจะทำขึ้นมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้น คือมันจะใช้แรงเครื่องเยอะมากครับ จะใช้อากาศ แต่อันนี้เรามีเทอร์โบ เทอร์โบมัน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 มาช่วยดูดอากาศดูดไอเสียไอไอดีเข้ามา เครื่องก็เลยทำงานน้อยลง แต่ว่าแรงขึ้นจากเทอร์โบรถจะวิ่งดีขึ้น เพราะว่ามีเทอร์โบ อันนี้ก็คือมันก็จะมีส่วนทำให้รถประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พวกไอเกี่ยวกับ engine load เพราะเครื่องทำงานน้อย เพราะว่ามีเทอร์โบมาช่วยดูดอากาศช่วยแบ่งเบาภาระเครื่องเงี้ย มันก็ทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่มากครับ มันอยู่ที่การจูนเราด้วย น้ำมันเราหนาแค่ไหนอะไรเงี้ย ลูกพี่เราเขาจูนมาแบบน้ำมันหนาหรือน้ำมันบาง มันก็ถ้าน้ำมันหนามันก็จะกินน้ำมันหน่อย ยิ่งซัดก็ยิ่งกิน แต่ยังไงมันก็ประหยัดกว่าตอนเป็น เอ ครับ ตอนนี้เทอร์โบ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวรอดูกัน ใครอยากลองมาทำลองทำตามได้นะครับในคลิปผมบอกไปแล้ว ทุกอย่างลองทำตามดูแล้วก็ ถ้าใครทำไม่ไหวเงี้ยทักมาปรึกษาในเพจได้ เพจเพจอ่าไอไลเฟต้าครับเพจกูขับเฟต้าลองแชทมาถามได้ครับ ผมยินดีให้คำไม่นี่อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นเราก็หัดทำมา เราก็ต้องมีคนสอนเราเหมือนกัน อันนี้ผมก็จะมีอาจารย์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 โยคลองแปดนะ ที่ทำเกี่ยวกับพวกระบบน้ำมงระบบน้ำมันอะไรเงี้ย คืออาจารย์โยเขาใจดีมากเลยเขาเขาบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่เดี๋ยวรอรอดูกัน เดี๋ยวรอ เดี๋ยวขับเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อครับ